น้าพลอยไม่อ้วนแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ อ่ะเกลพูดใหม่
พี่กับอ้วน
อ้าวแต่พี่กลับอ้วนแล้วเหรอ เอาน้าพลอยอ้วนไหม
ไป
โอเค เก่งมาก
พี่กับอ้วน
โอเค
เอ็นดู หนูน้อยเอบิเกลพูดชัด ออกมาเปิดใจเรื่องน้าพลอย
โดนตกกันทั้งประเทศเลยล่ะค่ะสำหรับทายาทหมื่นล้านอย่างเอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยากับไฮโซน็อตหรือเจเกลนั่นเอง ที่เรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของเจเจอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลมีเดีย และจะเห็นได้ว่าเจเกลอยู่กับน้าพลอยแทบทุกวัน ล่าสุดน้าพลอยได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยคลิปที่น้องเกลขอแก้ข่าวน้าพลอยไม่อ้วนพี่กับอ้วน โดยน้าพลอยได้ระบุข้อความไว้ว่าแก้ข่าวแล้วนะน้าไม่อ้วนแล้ว เรียกได้ว่าพี่กับเนี่ยน้อยใจกันเลยทีเดียวละค่ะ
น้าพลอยไม่อ้วน
น้าพลอยไม่อ้วนแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ อ่ะเกลพูดใหม่
พี่กับอ้วน
อ้าวแต่พี่กลับอ้วนแล้วเหรอ เอาน้าพลอยอ้วนไหม
น้าพลอยไม่อ้วน
โอเค เก่งมาก
พี่กับอ้วน
โอเค สวยไหม สวยไหมคะ จังเลยรองเท้าสวยจังเลยแก
ขอดูหน่อยได้ไหม
อ่ะโอเคดูดูตัวเองในกระจก โอ้โห ไหนยิ้มดิคะยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มในกระจกมองในกระจก อ้าว น้าพลอยไม่อ้วนแล้วดีใจจังเลย
พี่กับอ้วน
เออไม่แกะรอแม่มานะ โอเคไหมคะ โอเค รอแม่มาก่อนนะแล้วค่อยแกะโอเคไหม
ต้องกูได้สีอะไร
นั่นน่ะสิน้องเกลอยากได้ตัวไหนนะ
อยากได้ตัวนี้
ตัวไหน อ๋อ โอเค เดี๋ยวรอแม่มาแล้วน้องเกลค่อยแกะนะ ชอบฮาโลวีนเหรอคะ ชอบคริสต์มาสไหม แล้วฮาโลวีนทำไมไม่ชอบคะ มันน่ากลัวเหรอ
น่ากลัว
ถ้าถ้าไม่ได้ชมพูให้น้าพลอยได้ไหม ให้พี่เหนิงได้ไหม
ไม่ได้
แล้วให้พี่กลับได้ไหมคะ ให้น้องเกล
ไม่ให้ตุ้งมูลเลย
ไม่ให้ใครเลย โอเค
เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ